สีลมวันลอยกระทงนะครับ สวัสดีช่องมอร์แกน แชนแนลนะครับ วันนี้จะพามาเดินสีลมนะครับ นี่คือถนนธานิยะยามค่ำๆนะครับ รถยังวิ่งอยู่ เหมือนมันไม่ค่อยอย่างเมื่อก่อนนะ พวกบาร์พวกอะไรที่อยู่ริมๆเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะ welcome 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 แสงสีเสียงดนตรีเดินเรียกกัน เดินถ่ายครับ ยามค่ำคืนนะ กล้องผมไม่ค่อยชัด เดินไปถึงสุรวงศ์นะครับถนนสุรวงศ์ ไป ตรงที่มีบาร์ถ่ายเอาหน้าตัวเองนะครับทุกคน ซากุระบาน ใกล้สุรวงศ์แล้วนะครับ ถ่ายติดคนอื่นมันก็เกรงใจเขาอะเนาะ ว่าแล้วก็เดินไป แล้วก็ถ่ายอะ ถนนสุรวงศ์นะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่เคยมานานแล้วมันเงียบเงียบเมื่อก่อนมันคนค้าขายในริมถนนเนี่ยเยอะแยะเลยนะ กับข้าวกับปลา หรือไม่แต่คนเรียกลูกค้า welcome welcome นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตึกขึ้นใหม่ครับเมื่อก่อนเป็นบาร์ครับ เขาเรียกซอยอะไรนะลืมแล้ว นี่เป็นตึกใหญ่ครับ ตั้งแต่โควิดเขาทำใหม่ ทุกคนเอ้ยสิบปีมาเดินทีนึง เมื่อก่อนเนี่ยก็มีคนค้าขายอยู่ริมนี่เมื่อก่อนเป็นเซเว่นตรงนี้นะ คนค้าขายริมฟุตบาทเต็มเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหรือเขาไม่ให้ขายหรือเปล่า นักท่องเที่ยวมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว คนขายเขาก็อยู่ไม่ได้มั้ง มีร้านไม่กี่ร้านเองตามฟุตบาทตามอะไร เนี่ยตรงโรงแรมเนี่ยก็มีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวขาย เมื่อก่อนนะ ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวที่เคยนั่งกินตรงนี้หายไปแล้ว ผมคงไม่เดินไปถึงโน้นนะครับ ประมาณนี้แหละเพราะมันเงียบเดี๋ยวผีหลอก สวัสดี สวนลุมพินี คลื่นมหาชนครับ ทยอยไปทยอยมาทยอยกลับ ทางไปทางกลับ มาลอยกระทงครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลอง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงหรือเปล่าไม่เหมือนบรรยากาศต่างจังหวัดนะครับบรรยากาศ ถ้าต่างจังหวัดมัน มันมี มันมีไอ้นี่เสน่ห์กว่าครับ อย่างปีนี้มันเงียบๆนะครับ สวนลุม มันไม่เหมือน ปีก่อนนะมัน มันยังไงก็ไม่แน่ใจครับมันเงียบๆไม่มีเสน่ห์ในการอยากลอยกระทงนะครับ เขาไม่ได้ติดไฟประดับประดาข้างในครับ นี่เขาก็จะเตรียมงานกาชาดแล้วนะครับ งานใหญ่จะถึงเนี่ยครับกาชาดเขามาจัดตรงนี้ครับวันที่แปด เดือนหน้าครับ ไปดูกระทงสักหน่อยครับมาแล้วไปดูให้คนเขาลอยยังไง มันไม่มีเสน่ห์นะมันเหมือนอยู่ในวัด ตามจังหวัด ตามจังหวัดมันจะมีเสน่ห์ตามวัดตามวานะครับ โอ้ยกระทง ลอยไปเหอะทุกคน ไปที่ลอยก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ปล่อยสิ่งไม่ดี ออกไปหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย สรรพเคราะห์เสนียดจังไร ให้ไปกับแม่น้ำ ตรงนี้ก็ เป็นหน้าที่ของคนเก็บขยะนะครับ เหมือนดอกบัวเลยนะครับทุกคนกระทงนะครับ มองในน้ำอย่างนี้เหมือนดอกบัว สีสัน โคมไฟ คนเยอะมากครับ เยอะเลยครับ ก็มาลอยเพื่อ ไอ้นี่ครับ คนเขาก็มาลอยเพื่อ ขอพรอะไรครับหมดเคราะห์หมด โศกอะไรต่างๆ ผมก็ไม่ได้ลอยเขาไม่ได้ซื้อกระทงเขานึกว่าแต่กระทงก็ขาย อยู่ข้างในครับข้างนอกเขามีขายอยู่แต่ไม่ได้ซื้อ <laughs> ว่าแต่ข้างในเขามีขายก็ไม่มีขายนะครับ คนเยอะมากครับเข้าสองประตูเดือนหมื่นเดือนแสน <laughs> ฝั่งนู้นคนก็ลอยเยอะฝั่งนี้เขาไม่เห็นมีใครลอยเท่าไหร่ คนไม่ลอยฝั่งโน้นเขาให้ลอยแต่ตรงโน้นมั้ง จุดพลุจุดไฟแถววัด ที่อื่นได้ยินนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงไหนเนาะเขาลอยได้ยินเสียงวัดอะไรไม่รู้ตรงเตยนะ ชมบรรยากาศก็แล้วกันนะครับทุกคน สวนลุมยามค่ำคืน ยามค่ำคืนอย่างนี้ตัวเงินตัวทองเขานอนตรงไหนเนาะ <laughs> เขานอนยังไงไม่รู้ ดอกไม้ ดูตึกคำนี้ครับ ส่วนตัวชอบอยู่อ่าสวนจตุจักรครับ มันสว่างมันโล่งมัน มันดูสว่างสวัยมันไม่ใหญ่ แบบยาวๆมันใหญ่แบบยาวๆ เดินไปตามๆเขาไม่รู้ทางออกแล้วหลงทางแล้วครับ ก็ไม่ได้เดินตามมาเส้นของนู้นออกทางนู้นนะ คือว่าเดินเดินอยู่นะครับ มีหลายเชื้อชาติมาครับเอเชียครับ เราฟังไม่ออกเลยว่าประเทศไหนเป็นประเทศไหนภาษาไหนภาษาไหนครับเขมรเวียดนามก็มี เกาหลีญี่ปุ่น จีนก็มีครับไต้หวันฮ่องกง สิงคโปร์นะครับ จะฟังไม่ออกครับ แยกไม่ออกเลย เนี่ยงานกาชาดเขาเตรียมไว้นะ บูธบูธแต่ละที่นะครับ เขาเริ่ม ทำแล้วใกล้จะเปิดเดือนหน้าเนี่ย คนออกกำลังกายก็มีนะครับอย่างค่ำคืนฮะ รักสุขภาพ คลิปนี้ก็ต้องขอเก็บบรรยากาศให้ เพียงเท่านี้นะครับ จบ